มาถึงเรื่องที่ต้องเตือนพี่น้องประชาชนระวังมิจฉาชีพปลอมเบอร์ Call Center ธนาคารแล้วก็อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของธนาคารโอ้โหอันนี้น่ากลัวมากเลยทีเดียวเพราะว่าถ้าเชื่อแล้วเงินบัญชีจะไม่เหลือครับพี่น้องเอามาฟังกันหน่อยครับซึ่งตีฆ้องร้องข่าวในวันนี้มานำเสนอเรื่องเหล่านี้ให้พี่น้องประชาชนได้รับฟังเพื่อเตือนสติครับโดยธนาคารกรุงไทยก็มีคำแนะนำสำคัญสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งหลายบอกว่าให้โปรดระวังมิจฉาชีพปลอมเบอร์ Call Center ธนาคารกรุงไทยกันแล้วแล้วก็อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของธนาคารกรุงไทยและมีการแจ้งว่าบัญชีคุณถูกแฮ็กโอ้โหอันนี้ยังไงล่ะครับไอ้คนที่ไม่รู้เขาก็กลัวและหวั่นๆสิครับแล้วพอบอกว่าบัญชีถูกแฮ็กเขาก็จะเร่งให้โอนเงินไปยังบัญชีบุคคลที่เตรียมไว้ครับแบบนี้แหละยังไงก็ตามแต่ขอให้พี่น้องประชาชนระวังระวังและระวังเลยนะครับพี่น้องอย่างที่ได้พูดกันตลอดเวลาแล้วครับว่ารีบโอนโจรยิ้มแน่นอนอันนี้ต้องท่องให้ขึ้นใจเลยว่ารีบโอนโจรยิ้มรีบโอนโจรยิ้มอ้าวอีกทีหนึ่งรีบโอนโจรยิ้มครับฉะนั้นแล้วอย่ารีบโอนโจรจะได้ไม่ต้องยิ้มและอย่าลืมให้เอ๊ะก่อนโอนเพราะถ้าโดนแล้วเงินไม่เหลือในบัญชีนะครับพี่น้องอ้าวยังไงก็ตามแต่เราก็ต้องเอ๊ะกันไว้ก่อนแล้วครับคือถ้าโจรหรือมิจฉาชีพโทรมาในแนวแนวแบบนี้อย่างที่ว่าอย่าหลงเชื่อ call center ของธนาคารในรูปแบบแบบนี้เป็นอย่างเด็ดขาดเลยทีเดียวครับเพราะว่าทางธนาคารตัวจริงนั้นจะไม่มีการโทรหาลูกค้าเพื่อให้ทำธุรกรรมโอนเงินอย่างเด็ดขาดอันนี้จำไว้เลยครับทางธนาคารจะไม่มีการโทรหาเบอร์ส่วนตัวของลูกค้าเพื่อให้ทำธุรกรรมในการโอนเงินอย่างเด็ดขาดครับอันนี้เป็นกฎของทุกธนาคารกันอยู่แล้วยังไงก็ตามแต่ก็สอบถามหรือแจ้งเหตุได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 ครับกดหนึ่งศูนย์แปดอันนี้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับพี่น้อง